ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับอ่าอันนี้คือตัว amado KA-NE ฮะซึ่งมีดาราหลายท่านเนี่ยชอบมาก แล้วก็ยังบอกกันตรงๆว่าเบิกของเราเนี่ยไปไปทานนะฮะโดยที่เราเป็นสปอนเซอร์ให้เพราะว่าดาราเขาติดใจนะครับ ก็เยอะแยะมากมายนะฮะอันนี้เป็นสูตรใหม่จากซัมซุงเกาหลีนะครับมีภาพเกาหลีไหม
นี่
อ่า อันนี้การันตีโดยซัมซุงเกาหลีนะครับนี่นะฮะ ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีนะครับกินแล้วเป็นอะไรเนี่ยมีเงินประกันให้เลยนะครับเพราะว่านี้เราทำมาจาก วัตถุดิบที่ปลอดภัยนะครับโอเคฮะแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเผื่อใครที่รอมานานแล้วนะฮะ สูตรใหม่อันนี้ถามว่าดีกว่ายังไงพลัสซิงครับตัวนี้เป็นฟู่และขาวและลดสิวด้วยนะครับก็เอามาคู่กับสามตัวนี้ได้เลยทั้งถูสบู่ลดสิวทั้งทาครีมลดสิวแล้วก็ฟู่และขาวและลดสิวนะครับเอาหมดเนี่ยรับรองว่าได้แน่นอนเดี๋ยวจะฟู่และดื่มให้ดูสดๆนะครับเพราะว่าอันนี้ปลอดภัย การันตีโดยซัมซุงเกาหลีนะครับ กล่องใหม่เป็นอย่างนี้นะฮะเพิ่มพัดซิงค์เข้าไปแม่ผมก็ไปดันดันไปแกะตูดเนาะ เลยลำบากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนี่รูปแบบใหม่ ออกแล้วนะครับเพิ่งวางขายมา สองสาม วันนะฮะตอนนี้ออกไปแล้วเกือบหมื่นกว่ากล่องนะฮะแค่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับฟู่และขาวแล้วก็ลดสิวเดี๋ยวเปิดกินให้ดูนี่ เทน้ำไปอย่างนี้นะครับปลอดภัยอร่อยด้วย นะอันนี้อุดหนุนได้ แต่ว่ามันควรทักไปทางไลน์มานุก้าหรือเปล่า <laughs> หรือ inbox มาก็ได้นะ เออก็จะเป็นวัดเอ่อ นี่นะฮะอึ๊บก็จะมีเม็ดสีฟ้าๆอยู่ข้างในนี่นะครับ เราก็เอาออกมาซะแล้วก็นี่เลย ฟู่ลดสิว แล้วก็ฟู่และขาวด้วยนะครับสูตรใหม่ให้มันละลายอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะดื่มได้เลยเดี๋ยวผมจะดื่มให้ดูรับรองว่าไม่เป็นอะไรเพราะว่ากินทุกวันอันนี้ กลับมาที่หน้าผมนิดนึงฮะถามว่าดูดูด้วยเดี๋ยวเขาหาว่าเราเออโกงฮะ ของเรานะครับเอ่อประมาณสามวันเนี่ยผิวจะลื่นขึ้นแบบไม่ต้องทาครีมนะบางคนงงผิวลื่นคืออะไรปกติเราทาครีมผิวมันจะลื่นใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้องทาครีมกินในนี้สามวันอ่ะผิวจะลื่นชุ่มน้ำนะครับการันตีโดยซัมซุงเกาหลีนะครับเม็ดหนึ่งเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิกรัมเลยนะครับถ้าเทียบกับกูต้าทั่วไปหรือว่าพวกวิตามินบำรุงผิวทั่วไปเนี่ยเขาจะใส่กันแค่สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อเม็ดนะที่เราซื้อกินตามท้องตลาดเนี่ยพวกแคปซูลเนี่ยเม็ดหนึ่งแค่สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมแต่อันเนี้ยเม็ดหนึ่งอ่ะ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะครับก็ตกประมาณกี่เท่าวะพี่นิวยี่สิบเท่าอ่ะยี่สิบเท่านะครับอันนี้แก้วเดียวเหมือนอัดวิตามินเข้าไปยี่สิบเท่านะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะเดี๋ยวรอมันฟูให้หมดเนี่ยสีสันสวยงาม นะครับ เป็นทั้งทับทิมทั้งซิงค์นะฮะแล้วก็มีวิตามิน เนี่ยเต็มไปหมดเลยให้อ่านให้ดูไหมยี่สิบตัว
รายละเอียด
เอาไหม ไตรเปปไทด์คอลลาเจนก็มี หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะฮะ melon extract นะครับก็คือเป็น extract นะเป็นตัวเอ่อเขาเรียกนะเมลอนนะครับแซลมอนคอลลาเจนก็มีนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตแอลกลูตามีนอันนี้เป็นส่วนผสมของกลูต้าแต่ว่าเป็นตัวต้นกำเนิดนะฮะมีกีวีด้วยนะครับมี ไอ้ pomegranate นี่คือตัวอะไรนะ มันคือตัวอะไรนะทับทิมอ่าทับทิมทับทิมนะฮะแล้วก็มี acerola cherry นะฮะ มี glycine มี วิตามินซีเป็นอะโซลา แอส ascorbic acid โอ้โหมีโคเอนไซม์ คิว สิบ ด้วย มี pine bark ด้วยนะฮะทำให้ผิวขาวนะครับมี zinc ลดสิว มีแอลฟาโอ้อะไรวะเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอ่านไม่ออกแล้วโอ้ชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับมีวิตามิน เอ มีวิตามิน บี สอง ด้วยบำรุงสมองด้วยโอ้นี่นะแค่เม็ดเดียวเนี่ยอัดแน่นด้วยคุณภาพนะครับอันนี้ก็รับตัวแทนจำหน่ายนะแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค้ากับคอลลาเจนพี่โตได้นะครับถ้าเป็นลดอ้วนนี่พอดีขายดีครับก็เลยต้อง สามหมื่นหกพัน เท่านั้นเพราะว่าของต้องกันเอาไว้ให้คนที่ขายดีนะฮะ ถ้าเกิดเป็นอันเนี้ยแบรนด์แบรนด์ใหม่เนี่ยแล้วก็คอลลาเจนที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อรับตัวแทนใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นวันนี้ก็ทันนี่ละลายหมดแล้ว เออดูนะฮะ ปลอดภัย นี่แหมนะครับเดี๋ยวก็ดื่มให้ดูเลยนะอย่าลืมซื้อนะครับนี่ อ่า อร่อยนะครับอันนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะวันนี้ เน้นย้ำแล้วกันว่าเดี๋ยวถ้าใครสต็อกวันนี้นะครับให้ตั๋ว ไปเที่ยวกาญจนบุรีฟรีปกติเนี่ยห้องพักห้องละ ห้าพัน สองคนนะครับ อามาโดจัดให้หมดเลยนะครับมีเก็บมัดจำแค่พันเดียวเอาไว้เป็นเรื่องค่าเดินทางแล้วก็ค่าเสื้อนะครับ อันนี้ฟรีนะกำไร สี่พัน เนี่ยถ้าเกิดสมัคร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันนี้เนี่ยสต็อกของเนี่ย โอ้เหลือแทบจะเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะว่าฟรีค่าที่พัก ห้าพัน นะครับก็รีบๆสต็อกมาแล้วกันนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ คนที่ชอบตาหน้าอามาโดว่าตัวแทนเยอะเนี่ยผมบอกเลยว่าผมดูแลไปทีละคนนะทุกวันนี้ตัวแทนอามาโดทั้งระบบมีแค่สามร้อยคนเองครับนะอย่าไปเชื่อตามแบรนด์อื่นเขาใส่ร้ายเราเรามีแค่สามร้อยคนเราดูแลทีละสิบคนดูแลทีละร้อยคนนะครับ ให้รวยให้กำไรให้ได้บ้านได้รถกันไปก่อนนะครับก็รีบๆมาแล้วกันแล้วก็ถ้าเริ่มตอนนี้เนี่ยข้อดีก็คือตั้งหลักง่ายตั้งหลักทันนะครับแล้วเดี๋ยวประมาณกรกฎาเนี่ยมีข่าวดีนะครับใครที่ อยากสะสมแลกของใหญ่ๆนะฮะกรกฎาเตรียมเจอกัน